สวัสดีพี่น้อง พี่น้องจ๋ามากินขนมจีนน้ำยาปลาทูแซ่บๆน้ำกัน อันนี้ลวกผักบุ้งเด้อผักบุ้งไทยนะ ลวกเอา อันนี้ถั่วฝักยาวครับ อันนี้ผักก็หลายหลายพี่น้อง บ่เห็นเนาะ มามามากินน้ำกัน โอ้ยมื้อนี้ตื่นขึ้นมาแล้วหิวข้าวมื้อใดก็ได้สองสามมื้อแล้ว สิใหญ่ไปหนาเนี่ยคือเขาว่านะ เฒ่าแล้วก็หิวข้าวมันก็ว่ามันสมบูรณ์เลย <laughs> ลวกผักบุ้งร้อนๆอยู่พี่น้อง ก็ได้ไปเก็บดอกลูกเอามาขาย น้ำยาปลาน้ำยาปลาทู กินแล้วก็กินยา เข้ามาแล้วอยากยำได้ผักก็ได้ บ่อยากซอยมุนๆเด้ อืม น้ำยาปลาทูใส่ขิงพี่น้อง ขิงก็ทุบเป๊ะๆซะแล้วหรอก อย่างนี้ก็เฮ็ดกินตัว กินข้าวอ้างหมู่พี่น้องแต่ละมื้อน่ะ แปดนาทีนี่อิ่ม ท้องตีแม่แย่ ว่ายายจำลองกินคำใหญ่ กินไว กินช้าบ่เป็น ตอนเที่ยงสิกินตำมะละกอ คิดอยาก ตอนนี้กินบ่ได้มันมันอิ่ม มันหลายอย่างกินบ่เป็น บ่หมด กินกับข้าวอย่างเดียว กินหลายอย่างก็ได้ค่ะมีหมู่ กินได้หมด กินผู้เดียวก็กินไปอย่างเดียว กินให้มันหมดไปอย่างๆเลยพี่น้อง กินกับข้าวก่อนพี่น้อง นี่อุ่นท้อง จะบ่ได้อยากไว ข้าวกับขนมจีน กินเป็นแต่เป็นเด็กน้อย ข้าวกับขนมจีนคุยโลด ข้าวเหนียวก็ร้อนร้อน กินขิงนี่แก้กรดไหลย้อนพี่น้อง อืมก็บ่หายดอกพออยู่ได้ บ่ได้ไปหาหมอจักเที่ย แต่ก็รู้ว่าเป็นอยู่ กินขิง ยำพรวดพรวดเลยทุบเป๊ะๆสับสับสับยำพรวดพรวด น้ำรองลง อืมใส่ข้าวปุ้น ตอนขิง กินไปนำ